สวัสดีครับ อืม เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้ครูแหล่บ้านเลอนะครับ มีโอกาสได้กลับมาเยี่ยมบ้านนะครับ มาเบิ่งข้าวเบิ่งน้ำเบิ่งไร่เบิ่งนาครับ ที่อำนาจเจริญนะครับ ขับรถมาจากศรีสะเกษ อ่า มาดูข้าวครับ เฮ็ดนาไว้ แม่บ่อยู่แล้ว พ่อก็แบ่งให้เฮ็ด อ้ายเพิ่นก็แบ่งให้เฮ็ดนะครับ ก็เลยได้มาเฮ็ดเองครับปีนี้ ทำนาข้าวมาหว่านข้าวเอง ทำนาเอง ในรอบ ยี่สิบ ปีครับ ที่มาทำเองนะครับ ข้าวที่ลงเนี่ยเป็นกขสิบห้านะครับ มันจะแก่ก่อนข้าวหอมมะลินะครับ ข้าวเจ้าอีกชนิดหนึ่งนะครับ ผมก็บ่แน่ใจว่าเพิ่นเอิ้นกันอิหยัง แต่ตัวผมนี่ ข้าวใดแก่ก่อนผมจะเอิ้นข้าวดอนะครับ เกี่ยวข้าวดอรอแฟน <laughs> ตอนนี้ข้าวกำลังเริ่มแก่ครับพี่น้อง ดูครับ ข้าว จากน้ำนมนะครับ เราก็จะเห็นว่า เขาก็เริ่มเหลืองนะครับ แสงยังบ่ชัดปานใด ให้พี่น้องดูกันนี่ครับ ดวงนี้น่าจะชัดเจนนี่ครับ ยังออกเขียวๆนะครับ จากน้ำนมกำลังจะแก่นะครับ คาดว่าใช้เวลาไม่น่าจะเกินสองสัปดาห์นะครับ สิ้นเดือนตุลาคมนี้ก็น่าจะเกี่ยวได้ ข้าว จำได้ครั้งหนึ่งนะครับ รวงข้าวแบบนี้นี่ ไปเที่ยว ไปศึกษาดูงานที่เขมรสมัยที่ยังไม่ได้ทะเลาะกันนะครับ น่าจะช่วงก่อนปีห้าสี่เนี่ยครับ หรือหลังปีห้าสี่ผมแน่ใจ ไกด์ชาวเขมรบอกว่าฝรั่งที่มาเห็นนะครับ ชาวต่างชาติคนผิวขาวนี่ เขาถามเลยว่ารวงข้าวหนึ่งรวงเนี่ย มีข้าวกี่เม็ด อืม ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ มีกี่เม็ด ไม่เคยนับครับ มีแต่เกี่ยวอย่างเดียวเนาะ อ่า อันนี้ต้นจิกนะครับ บ้านผมเอิ้นต้นจิก ไม้เต็งรังใช่ไหม อ่า เป็นไม้เนื้อแข็งนะครับ เป็นไม้เก่าแก่อายุนี่ โอ้ ตั้งแต่ผมเกิดครับ ต้นเนี้ย มีเยอะนะครับ ที่นานี่หนึ่ง สอง สาม นี่ครับ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นี่ครับ เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง โอ้ เกือบยี่สิบต้นนะครับ น่าจะถึงนะครับพี่น้อง แต่ว่ามันข้อเสียของไม้ชนิดนี้คือ เนื้อข้างในครับ เพิ่นสิโกน โกนก็คือเป็นโพรงนะครับ เป็นโพรงอยู่ภายในต้น ทำให้ไม้ชนิดนี้ อ่า ที่ผมมีเนี่ย ไม่สามารถตัดแล้วไปแปรรูป เพื่อไปทำอันอื่นได้ง่ายครับ ส่วนใหญ่ถ้าตัดลงนะครับ ก็จะผ่า เอาเปลือกนะครับ เนื้อไม้ที่เหลือเนี่ย ไปทำเสา เขาเอิ้นเสาลูกตั้งนะครับ ไปอ้อมรั้วอ้อมสวน เนื่องจากเป็นไม้เนื้อแข็งทนต่อการกัดกร่อนสูงนะครับ บ่ค่อยมีหยังให้กินได้ ปลวกเปิกนี่ก็บ่ได้ น้ำก็บ่ค่อยเฝ้า คือเว้าง่ายๆว่าแข็งพอๆกับเสาปูนดีกว่าเสาปูนด้วยซ้ำไปครับ อืม นี่แหละครับข้าว นาข้าว ปีนี้ทำเอง ลองผิดลองถูกเอง ในรอบ ยี่สิบ ปี นี่ครับ ถนน อันนี้คือตั้งแต่สมัยคุณแม่อยู่กับพี่ชายทำนาตรงนี้มา ยี่สิบ ปีนะครับ มอบให้พี่ชายทำ พี่ชายก็เลยทำถนนผ่ากลางไว้เลย เพื่อให้รถวิ่งได้สะดวกครับ ไม่ว่าจะเป็นรถเกี่ยวข้าว รถตัดหญ้าตัดยู อะไรต่างๆนะครับ สามารถแล่นเข้าได้ครับ คันนา หญ้าตรงนี้จะเยอะนะครับ โซนข้างล่างหญ้าจะไม่ค่อยมีนะครับ แต่โซนข้างบนนี่หญ้าจะเยอะ เพราะว่าคันนาเนี่ยมันยังเล็ก หรือเขาเอิ้นคันแท่นานะครับ คันแท่นาข่อยมันน้อย พอน้อยหนูมันจ๋อครับ มันรั่วดู หนูอยู่นำโพนนะครับ อยู่นำโพนอยู่นี่ ตรงนั้นเป็นไร่อ้อยครับ เขามาซื้อทำไร่อ้อย โรงงานน้ำตาล มันทำให้หนูอยู่เยอะ พอหนูนามาอยู่เยอะนะครับ มันก็เจาะ อย่างที่บอกครับ เจาะคันแท่นาพี่น้อง เจาะคันแท่นาทำให้ อ่า คันแท่นานี่รั่ว น้ำก็บ่ค่อยอยู่ครับ พอน้ำบ่อยู่ หญ้ามันก็ขึ้นได้เร็วครับ ปีหน้าก็คงต้องปรับสภาพใหม่ ทำคันแท่นาให้ใหญ่ขึ้นนะครับ อ่า ทำให้ใหม่ ลดการที่หนูจะมาอยู่หรือมาเจาะนะครับ อันนี้เพิ่นบ่ได้ตัดให้หญ้าให้งัวนะครับ เพิ่นยังบ่ได้มาตัด นี่แหละครับ หนูมันจะมาเจาะอย่างนี้เนาะ น้ำมันก็จะรั่วออกไป หญ้าก็จะขึ้นแบบนี้ครับ เห็นบ่ อืม ปกตินี่คันแท่นานี่สิเอาหญ้าไว้ให้งัวครับ อันนี้คือข้าวครับ ตรงนี้จะเห็นว่าตรงเนี้ยน้ำมันจะขังครับ พอน้ำมันขังมันก็ทำให้ อ่า หญ้าไม่ค่อยมี แต่งานนี้ครับ มึงเดียวครับพี่น้อง หญ้าเต็มเลยครับ เพราะว่ามันรั่ว ด้วยความที่อยู่ไกลอยู่ศรีสะเกษกว่าจะมาถึง ขับรถสองชั่วโมงกว่า เกือบสามชั่วโมง การมาดูแลกับบ่ได้ง่ายครับ เพราะบ่ได้มาง่ายหญ้ามันก็ขึ้นหลายครับพี่น้อง เนี่ย อย่างตรงนี้ครับ หญ้าชนิดนี้ขึ้นเยอะ ก็คงต้องมาปรับมาเบิกใหม่ล่ะครับ ปรับเบิกใหม่ภาษาอีสานเฮานี่ ภาษากลางนะ เขาก็คือการปรับพื้นที่ ทำคันดินทำอะไรให้ดีขึ้นสมบูรณ์ขึ้นนะครับ โอ้ยงานหญ้าเยอะมาก บันทึกไว้นะครับ เป็น อ่า ดิจิตอลฟุตปรินท์ ให้ลูกให้หลานได้เบิ่ง คุณพ่อนี่ถึงจะเป็นครูนะครับ ผมถึงจะเป็นอาชีพครูนะครับ ไม่ใช่คุณพ่อผมนะ คุณพ่อผมนี่เป็นชาวนานะครับ มาตั้งแต่เกิด ผมนี่ได้โอกาสไปเป็นครูนะครับ แต่ก็อยากบันทึกให้ลูกสาวลูกชายได้ดู ว่าพ่อของเขาคือตัวผมเนี่ย ก็เป็นชาวนานะครับ รู้จักวิธีการทำนา ใหญ่น้อยมาย้อนไร่นาตะกร้าครับพี่น้อง บ่ลืมกำพืชเจ้าของเนาะ จั่งใดเราก็ต้องอยู่กับสิ่งนี้ อย่างที่บอกครับ คุณแม่เสียไป โอ้ หญ้าหลายพี่น้อง คุณแม่เสียไปแล้ว แต่เราก็ยังสืบสานนะครับ เดินดูครับ เดินดูที่ทางตัวเอง นี่หนูกัดครับ รอยหนูกัด บาง บางอันหลุด บางอันโฟกัสได้ ให้บอก นี่ครับ หนูกัด มันจะทะลุลงไปนะครับ ตรงนี้ จะเป็นร่องเข้าไป นี่ ชัดเจน ทั้งที่ปิดไว้แล้ว แต่หนูเจาะไปอีกครับ มันให้น้ำรั่วนะครับ พอน้ำมันรั่ว หญ้ามันก็ขึ้น ครับ แต่ส่วนนี้ได้อยู่ครับพี่น้อง บ่เสียหลายปานใด นะครับ นี่ครับ หญ้าเยอะมาก หญ้ากับข้าวเยอะมาก บันทึกไว้ให้ลูกให้หลานได้เบิ่งครับ วิถีชีวิตเฮา เราไม่ได้อายในความเป็นชาวนาของเรานะครับ แม่นสิเฮ็ดอาชีพครู แต่ชาวนานี่คืออาชีพหลักที่ส่งเสียเลี้ยงดูขึ้นมาครับ อีกสองอาทิตย์ก็เปิดเทอมนะครับ ดังนั้นข้าวนี่ก็คงจะเกี่ยวก่อนเปิดเทอม พอเปิดเทอมแล้วก็ยิ่งไม่มีเวลามากำกับดูแลนะครับ อีกสองสัปดาห์ก็น่าจะแก่ตัวแล้วนะครับ ข้าว อาจจะเกี่ยวได้ครับ โอ้ ยางเบิ่งไฮ่นาตะกร้านี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ก็มีความสุขอีกแบบนะครับ หลังจากผลแดงเดือด ลิเวอร์พูลคาบ้านให้แมนยู ไปสองลูกนะครับ ก็มาพักกายพักใจ เดินดูที่นาสัมผัสลมหนาว ลมเหนือมาแล้วนะครับ ตรงนี้ยังไม่แก่เท่าไหร่ ฟุตบอลไม่ใช่อะไรทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตเราครับ แค่เราชอบ แม่นบ่พี่น้อง แค่ผมมักนะครับ แต่ไฮ่นาตะกร้านี่แหละชีวิตจิตใจ นี่ ก็โอเคนะครับ สวยอยู่ ได้เรื่องอยู่เด้พี่น้องเอ้ยนี่ อืม สวยงามตามท้องเรื่อง โอ้ย งานนี่นะครับ มันรั่วตรงนั้นนะครับ ไม่ใช่รั่วธรรมดานะครับ ภาษาอีสานเรียกว่ากระแทกขาดครับพี่น้อง ขาดง่ายเลยนะครับ เพราะว่า หนูกัดเป็นหูไว้มัน น้ำมาแห้ง เอาบ่อยู่นะครับ มันก็ทะลุขาด เห็นไหมครับ ผมก็เลยมาป่านไว้หน่อยหนึ่ง มาทำคันดินกันไว้เล็กน้อยนะครับ ไม่รู้ว่าอยู่ไม่อยู่นะครับ น่าจะอยู่มั้งตรงนี้ แต่ฝั่งนู้นมันจะขาดเยอะ นี่ครับร่องรอยของหนู ที่มาอยู่ หนูหน้าใหญ่ครับ ตัวซ้ำขานี่ครับ เห็นไหมครับ ร่องรอยของหนู เขามาอยู่นะครับ เขาอยู่ตรงเนี้ย เขาก็กัดขาดไปทะลุไปหมดนะครับ ยังดีที่ได้ข้าวนะครับ ตรงนี้ตอนแรกนี่มีแต่หญ้า กลัวข้าวไม่ขึ้นด้วย บันทึกไว้ครับ ให้ลูกให้หลานได้เบิ่ง ว่าพ่อแม่เคยพาเฮ็ดนาจั่งซี้นะครับ เก็บไว้ ให้เขาได้ดูนะครับ เป็นความทรงจำ เราจะไม่ลืมที่ที่เราจากมา เราจะไม่ลืมที่ที่สร้างเราขึ้นมา หญ้ามันเยอะนะครับ นี่ครับ ปิดไว้แต่ก็ปิดไม่อยู่ หนูก็มาเจาะอีกครับ ทะลุ โอ้ ผีเสื้อสวยมากครับ Digital footprint นะครับ อีกสองอาทิตย์ตรงนี้นะครับหญ้าขึ้นเยอะ เห็นไหมครับ ข้าวจะไม่ค่อยมี อีกสองอาทิตย์ก็เปิดเทอมครับ ซึ่งสองอาทิตย์นี้น่าจะได้เกี่ยวก่อนเปิดเทอมนะครับ เขา ที่ไม่เงี้ยพี่น้องชิวๆครับ ชีวิตเราไม่ได้มีแค่ฟุตบอล ไม่ได้มีหน้าที่การงานหลักนะครับ มีหลายพาสนะครับ ตัวผม นี่ครับ หนูมาเจาะ พอหนูมาเจาะน้ำมันก็จะรั่ว น้ำมันก็หัวออกไปครับพี่น้อง พอหัวแล้วหญ้ามันก็เกิดครับ คือน้ำไม่ขัง พอน้ำไม่ได้ขังในนานะครับ มันก็จะทำให้หญ้าเนี่ยมันเกิดขึ้นได้เร็วกว่าข้าวนะครับ มันก็แข่งกันกับข้าว แต่ถ้าเราปิดได้นะครับ ปิดน้ำไว้ได้ น้ำมันท่วม ไว้ตลอดนี่ ข้าวมันจะโตเร็วกว่าหญ้าครับ ทำให้ข้าวเนี่ยขึ้นได้เร็วกว่า แต่พอเราไม่ได้ไปปิดมาอัด อย่างที่บอกครับ ระยะทางมันไกลนะครับ กว่าจะมาจากศรีสะเกษมาถึงอำนาจได้ ใช้เวลา ปุ่นแล้วครับพี่น้อง สองชั่วโมงครึ่งเกือบถึงสามชั่วโมงครับ คอยขับรถมานะครับ มันก็ทำให้ไม่ได้มาดูแลตลอด ปีหน้านี่ก็ว่ามีโครงการนะครับ อาจจะ ปรับคันนาใหม่นะครับ ทำใหม่ เพราะว่าหนูเจาะมาเยอะนะครับ ชิวๆนะครับ วันนี้เดินดูข้าว อีกสองสัปดาห์น่าจะเกี่ยวได้นะครับ นี่ให้หน้าตะกะ ถนนครับ อันนี้ทำไว้ตั้งแต่คุณแม่ยังอยู่นะครับ พี่ชายทำไว้แต่ก่อน เอารถหกล้อวิ่งมารถเกี่ยวข้าวรถอะไรวิ่งมาจะได้สะดวกนะครับ บันทึกไว้ครับเป็นความทรงจำ ให้ลูกๆได้ดูวันไหนที่พ่อไม่อยู่แล้วนะครับ ผมไม่ได้อยู่แล้วลูกเต้าสิได้เบิ่ง นี่แหละพี่น้อง ถ้าเราใช้ให้มันเป็นประโยชน์มันก็เป็นประโยชน์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook อย่าไปคิดแต่ว่าโพสต์แล้วสิหาเงินหาทองนะครับพี่น้อง บางเทื่อเราใช้เป็นความทรงจำเราก็ได้ครับ ให้ลูกให้หลานได้เบิ่งนะครับ ให้เขาได้เข้าใจว่าเราเกิดมาจากหยัง พ่อแม่ โตใหญ่มาด้วยหยังสร้างมาด้วยหยังนะครับผม ไปกลับแล้วครับ ตอนนี้เวลาเท่าไหร่แล้วนี่ อืม โอ้นาฬิกาไม่บอกเวลา อ่าสิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีแล้วครับ โอ้สิเที่ยงแล้วพี่น้อง ไป เก็บความทรงจำไว้ครับนี่ อีกอีกอาทิตย์สองอาทิตย์เจอกันครับมาเกี่ยวข้าว ไป ขออนุญาตลงไลฟ์นะครับอืม ปิดมึงได้แล้วนี่มันโอ้ ชีวิต